ครับหลังจากที่ทำการ เจาะ นะครับผมเจาะทำเกลียวเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ จะทำการ mark นะครับ mark รู ที่จะเปิดลม จะเห็นแกนข้างในนี้นะครับ นะครับผมหลังจากที่ได้ ลองพ่นสีกันสนิมดูแล้วนะครับเจอปัญหาว่า เนื้อมันเป็นเนื้อที่หยาบนะครับ ผสม ตัวทำละลายลงไปเยอะ ก็พอจะพ่นได้แต่ว่าตัวเนื้อสีจริงๆไม่ค่อยออกนะครับจะตันกานะครับกาแบบนี้ก็ ไม่เหมาะนะครับ ตันเร็ว แบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทั้งสองแบบ ใช้ไม่ได้ครับทั้งสองแบบ ทีนี้ก็เลยมีแนวคิดนะครับผม ก็จะทำ กาพ่นสีขึ้นมาใหม่นะครับ โดยทีแรกนะครับได้ทดสอบนะครับเอา กาพ่นสีกัน กาพ่นไอ้น้ำมันดีเซลตัวนี้นะครับผม มาลองพ่นดูนะครับ ก็ดีขึ้นมากว่าเดิมนะครับแต่ก็ยังมีปัญหาเหมือนกันติดอยู่นะครับผม ยังมีปัญหาติด อุดตันไม่ค่อยขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็คือมาไล่ดูแล้วนะครับ พบว่า เจ้าตัวนี้ รูเนี่ยมันเล็กนะครับผมเดี๋ยวต้องโงให้มัน เป็นรูขึ้นที่ใหญ่นะครับผม แล้วก็อาจจะต้องมีการนะครับ ช่วยในการ ต่อลิงก์สายแรงดันเข้ามาในนี้นะครับผมต้องซื้ออุปกรณ์มาแล้ว นะครับ ซื้ออุปกรณ์มาแล้วคือสายนิวเมติกสายลมนะครับ หัวแจ็คเสียบสายลมนะตัวนี้เป็นขนาด 1/4 นะครับผม 1/4 นะครับ จะมา ทำการ modify กาพ่นสีส่วนหัว พ่นสีของมันเนี่ย แตกหายนะครับ จะใช้ตัวนี้แทนนะครับของไอ้ ที่ปิดที่ฉีดซิลิโคนนี่แหละครับ คาดว่าจะประมาณนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่ะดูรายละเอียดนิดนึงนะครับผม ตอนนี้ก็คือ ตัดออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือตัดออกมาแล้ว เติมความยาวมันจะประมาณนี้ ความโตมันจะอยู่ตัวนอกมันอยู่ที่12มิลนะครับ จะอยู่ที่12มิล12มิลแล้วก็ รูในเนี่ยอยู่ที่8มิลนะครับ 8.5 นะครับผมราวๆ 8.5 ซึ่งก็จะ โตกว่าอันเดิมนะครับ เดิมเนี่ย จะอยู่ที่ เอาตัวในนะเพราะเราสนใจรูใน รูในมันได้แค่ 4.5 มิลนะครับ เท่าตัวนะครับ ตัวนอก 8 มิล อันนี้ก็คิดว่า เนื้อของสีกันสนิมเนี่ยที่หยาบที่เนื้อไม่ละเอียดน่าจะผ่านได้ดีนะครับผม โดยใช้แรงดันลมดันช่วยด้านข้างนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มี flow control นะ จริงๆก็จะติดเข้าอย่างนี้ แล้วก็จะใส่ flow control ปรับแรงดันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่นี่จะทำเบื้องต้นไปก่อน ส่วนเกลียวนะครับ อันนี้ผมไม่มีสเปคนะครับ ซื้อมาสั่งมา1/4เลย ใช้1/4ครับ พอวัดดูเกลียวแล้วนะครับ พอวัดดูเกลียวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ ซูม วัดดูเกลียวนะครับ มันจะ ใกล้เคียงกับ เกลียวขนาด 28G นะครับ มันจะใกล้เคียงกับเกลียว 28G นะครับ ส่วนเกลียวมิลนั้นไม่ได้ครับ มาใกล้เคียงแค่ตัวนี้เป็นเกลียวนิ้วนะ 28G ใกล้เคียงสุดละ ก็คือลงร่องขบฟันกันได้นะครับ แล้วก็ ส่วนดอกตับ 1/4 สั่งไซส์ 1/4 มา ก็นึกว่ามันจะเป็นเกลียว NPT หรือเปล่า ก็เลยเอาลองเอา เกลียวมาเทียบกันนะครับ มันจะลงไม่ได้ครับตัวนี้ จะขบฟันกันไม่ได้ ขบฟันกันไม่ได้เลย เดี๋ยวนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น 1/8 นะครับ BSP นะครับผม ตัวนี้จะได้นะครับผม ตัวนี้จะลงฟันกันได้พอดี ซึ่งจะต้องใช้ตัวนี้ในการตับ นะในการทำเกลียวนะครับ เจาะรูผ่านด้วย ดอก 8.8 มิลนะครับ ใช้ 8.8 มิลเจาะนำก่อนแล้วก็ใช้ตัวนี้ ทำการทับเกลียวนะครับผม ส่วน อันเนี้ยถ้าจะมาเทียบกันโดยตรงเลย เทียบติดหัวเนี่ยครับหัวนี่ยันตัวนี้ก่อนแล้ววัดเกลียวไม่ได้นะตรงเลยต้องใช้ หวีวัดเกลียวเข้ามาช่วยนะครับเพราะหวีวัดเกลียวมันจะไม่ติดนะครับ ส่วน1/8 NPT ก็ ไม่ใช่นะครับต้องเก็บ ทีนี้นะครับมาดูในส่วนของ ตัว ข้อที่เราตัดออกมานะครับ เราก็จะทำการ ไดเกลียวนะครับ ไดเกลียวด้วย M12 คูณ 1.75 ซึ่งผมมีอยู่ไซส์นี้นะครับ M12 คูณ 1.75 นะครับ เราก็จะทำการไดเกลียว ส่วนตัวนี้ ก็จะเจาะ นะครับเจาะแล้วก็ทำการ ตาบเกลียว M12 คูณ 1.75 นะครับผม M12 คูณ 1.75 ก็ ไดมิเตอร์นะครับลบด้วยระยะพิษ 1.75 ก็จะได้ดอกเจาะ 10.25 นะครับผม 10.25 แล้วก็ค่อย ตาบเกลียวเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ส่วนตัวนี้ ทำมาแล้วนะวัดระยะแล้วนะครับอันนี้ ของไอ้ที่ฉีด ปืนยิงซิลิโคนนะครับ ก็จะให้มาพ่นอยู่แล้วนี่อันนี้เป็นท่อลมนะครับ ส่วนไอ้ด้านนอกเนี่ยรูด้านนอกเนี่ย จะเป็น ตัว สีที่จะขึ้นมาด้านข้างเนี่ย ครับ เดี๋ยวตัวเกลียวข้างในนี่ครับ ผมจะใส่อีพ็อกซี่เรซินแล้วก็ เอามาอัด ติดกันกับ เจ้าตัวเกลียวทองเหลืองตัวนี้ครับ ตัวนี้มันถอดได้นะครับตัวนี้มันจะเป็นแค่ เกลียวทองเหลืองนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวจะทาน้ำมันเครื่องที่เกลียวก่อนนะครับ เราค่อยจะใช้อีพ็อกซี่เรซิน ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ไปติดเกลียวนะ เดี๋ยวรอทำเกลียวเสร็จแล้วค่อยมาดูกันนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็จะ ตาร์ทเกลียวนะครับผม M12x175 นะครับ ตามตาร์ท ใช้ไม่ได้นะครับติดหมุนแล้วติด กับไอ้นี่นะ เลยต้องใช้หัวนี้แทนนะครับ เราใช้หัวจับนะครับอันนี้ผมก็ทำขึ้นมา เพื่อใช้งานนานแล้วแหละครับหัวจับนี่เพราะผมเจอปัญหาบางที หมุน ตาร์ทเกลียว แล้วมันชอบติดนะครับ ใช้หัวจับตัวนี้เลยนะ หัวจับดอกสว่านทั่วไปนั่นครับ ตัวนี้มีอยู่หลายอันก็เลยมาประยุกต์ใช้ ก็จะ ทับไปเรื่อยๆนะครับผมจนได้ระยะนะครับ ครับหลังจากที่ทำการ เจาะ นะครับผมเจาะทำเกลียวเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ จะทำการ mark นะครับ mark รู ที่จะเปิดลม จะเห็นแกนข้างในนี้นะครับ เราจะ mark ตรงที่จะเจาะ ที่จะเปิดรู เพื่อให้ลมออกมาด้านข้างนะครับ วิธีการ โมดิฟายตัวนี้ก็คือว่า เดิมเนี่ย เวลาเรากดไกปืนลมมันจะวิ่งผ่านแกน ส่งลมเล็ก มาด้านหน้านะครับ นี้นะครับ แล้วก็ หัวของตรงเนี้ยมัน อันเก่านะครับมันจะอยู่แค่นี้ ที่ปลาย มันก็จะอาศัยลม ที่พ่นออกไปนะเกิดการดูด ตรงปลอกด้านข้างเนี่ยซึ่งรูปลอกด้านข้างเนี่ยมันจะมาต่อกันกับ ตัวถังเก็บสีแล้วก็จะดูดสีขึ้นไปนะอันเก่านะ แต่ของเราไม่ใช้แบบนั้นเพราะว่า เราจะมาใช้กับสี พ่นกันสนิมที่มีเนื้อหยาบข้น นะครับก็คือ ก็จะทำ ด้วยการแก้ด้วยการ เปิดให้ลม ออกมาด้านข้างแล้วก็มาดันตรงนี้ขณะเวลาที่กดไกปืนนะครับ แล้วทีนี้ ตรงด้านนี้เราจะบล็อกไว้นะครับ ผมก็จะใช้กาวร้อน อาจจะใช้กาวร้อนนะปิด ด้านในนี่แหละครับ ปิดส่วนเนี้ย ซึ่งจะทำยากหน่อยนะครับเพราะว่า พื้นที่ในการทำงานมันจำกัด ก็จะปิดส่วนนี้นะครับเพื่อให้ลม มาถึงตรงนี้แล้วออกมาตรงนี้มาด้านข้างหนึ่งส่วนนะครับผมแล้วก็ ไปด้านหน้า หนึ่งส่วนนะครับ ส่วน สีกันสนิมก็จะขึ้นมาตามตรงนี้นะครับผม ขึ้นมาตามนี้แล้วก็มาออก วิ่งมาตรงนี้แล้วก็ออกมาออกข้างๆนี้วิ่งไหลมาเรื่อยๆนะครับ มาตามปอกนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าระยะปอกนี้นะครับ มันถึงแค่ตรงนี้ ถึงแค่ราวๆแค่ตรงนี้ ประมาณแค่ช่วงนี้นะครับ แล้วมันก็จะถูกลมพาออกมานะครับผสมกับอากาศพาออกมา ส่วนตัวนี้ นะครับอันนี้ก็คือ ใช้อีพ็อกซี่เรซินประสานแล้วนะครับ กับแหวนทองเหลืองที่เป็นเกลียวนะครับ เราทา น้ำมันเครื่อง นะครับก่อนที่จะ ใส่อัด ทาอีพ็อกซี่นะครับมันก็จะทำให้ไม่ติดเกลียวนะครับ ส่วน2ตัวนี้ นะครับตัวนี้กับตัวนี้นะครับ อันนี้คือ มันก็ทำการ ได้ทำการตาเกลียวไปแล้วแต่ทีนี้ว่ามันบางนะครับ มันบางปุ๊บก็อาศัยเอาอีพ็อกซี่เรซินนะครับ อีพ็อกซี่รีเซนเนี่ย ผสมกันแล้วก็ทาที่เกลียวด้วยแล้วหมุนเข้าไปแล้วก็ปิด ไว้กันรั่วนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันก็จะใช้อีพ็อกซี่รีซิน ทาที่เกลียวนะครับผมทาที่เกลียวก็คือกะว่าให้แน่นเลยนะไม่ให้หลุดเพราะว่า มันบางนะครับตัวนี้เป็นแค่อลูมิเนียมนะครับกลัวมันไม่แข็งแรงนะครับ เราก็จะค่อยขันเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วจึงจะเอาสายลมนี้มาตัดต่อ จากจุดนี้มาหาจุดนี้ นะครับ รอขั้นตอนต่อไป รอสักครู่นะครับ ครับอันนี้คือทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กดลม ลมก็มาช่วยดันส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งก็วิ่งออกข้างหน้าครับ เอาละ ผสมกันที่กาแรกเลย ไม่ไหลเป็นสายเหมือนสีธรรมดานะครับ มันจะเป็นแบบ มันจะเป็นก้อนๆของมันนะครับ เป็นข้นๆของมัน บอกไม่ถูกนะครับเดี๋ยวลองดูก่อน ลองที่กาแรกก่อน โอ้ออกครับ ออกดีด้วย ออกดีเลย โอ้ โอ้ ออกเยอะเกินไป เดี๋ยว รู้สึกว่าจะออกเยอะเกินไปครับ มันออกเยอะเกินไปอาจจะต้องปรับแก้เล็กน้อยแต่ก็ พอได้อยู่นะครับต้องค่อยๆพ่นเอา เบื้องต้นก็ถือว่า ไม่มีปัญหาไม่ตัน นะครับผมไม่ตัน เหมาะกับเนี่ยมันจะเป็นข้นๆเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยได้ไม่มีปัญหา แต่ว่ามันแค่ออกเยอะเกินไปมันเปลืองครับผม นะครับเดี๋ยว เบื้องต้นก็จะใช้งานอย่างนี้ไปก่อนนะครับจะค่อยๆกดไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆสรุปแล้วนะครับสำหรับการ
ก็
modify กา พ่นสีกันสนิม แบบ เนื้อหยาบนะครับ ออกดีนะครับ แต่ออกเยอะเกินไปนะครับ ก็ จะแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็คือพ่นไปหลายกาแล้วแหละ แต่ว่ามันก็พ่นได้ ไม่ค่อยดีตรงที่ว่ามันออกเยอะนะครับ ผมแล้วก็คือทำให้ เนื้อของ สีออกไปเกาะหนาเกินไปนะครับ ถ้าให้มันออกได้พอดีพอดีมันจะบางๆค่อยๆทับทีละชั้นทีละชั้นนะครับผม อันนี้ก็คิดว่าจะต้อง ติด flow control นะครับ ปรับ อัตราการไหลลมนะครับ ให้เข้าน้อยๆนะครับ เพื่อที่จะดันขึ้นมาป้อนให้ทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับผม ปัญหาเรื่องตันไม่มีแล้วนะครับ ปัญหาเรื่องอุดตันนี่จบไป แต่ปัญหาเรื่อง การออกเยอะเนี่ยต้องแก้อีกทีหนึ่ง เบื้องต้นก็ ทำไปแค่นี้ก่อนนะครับผมก็เป็นแนวทางนะครับผม ก็คงจะ มีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับกาพ่นสีกันสนิม ฉบับ Modify นะครับ ทำจากกาพ่นน้ำมันดีเซลนะครับผม